สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่เกม One Punch Man นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิว ตัวละครโบลอสร่าง2นะครับ พอดีว่าตอนนี้ผมก็ทำ4ดาวม่วงเรียบร้อยแล้วนะครับ พลังโจมตีก็ 829,000 นะครับ เลือดก็3.3 ล้านนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทดสอบ damage ให้ดูนะครับ ตีกับ หายนะบุกนะครับ นี่ครับแล้วก็มาลองดูเลยแล้วกัน สร้างห้องก่อนนะครับเอาเวล36นะครับ คนอื่นเขาจะได้เข้ามาเล่นกับเราได้ด้วย เอาละครับ เราก็มาลองตีบอสกันดูเลยนะครับผม เฮือบอสกระทืบมาก่อน นี่โซนิกไป อาติ9,700,000นะครับ มาไล่โจมตีดอกละล้านนะครับ โอ้ รอบ2 2 ล้านเลยนะครับ นี่โบลอสเราไปอาติตูม11,800,000โอ้ย มาไล่โจมตีแรงจังเลยนะครับ สุดยอดนะครับ เฮือเราก็ได้ของฟ้าของเขียวนะครับ เอาละครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ มีคุณผู้ชมถามมาว่าเล่นกิจกรรมมิติสำรวจมิติยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปให้ดูนะครับ ตีบอสยังไงให้แรงใช่ไหมครับ อันดับแรกผมต้องพามาดูรางวัลที่ผมกดตีไปทั้งหมดก่อนแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้อันดับที่3นะครับ แล้วก็ รางวัลผมได้ครบหมดแล้วนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าสำหรับกิจกรรมนี้ หมดเป็นหมื่นเพชรก็คุ้มมากนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแต่ละรางวัลนะครับ อันนี้รางวัล 99,900 ดาว900 หมื่นคืออะไรอ่ะ900 หมื่น9 ล้านเหรอ น่าจะประมาณนั้นมั้งครับ ใช่ไหม10 หมื่นก็100,000น่าจะ9 ล้านนะครับ นี่ครับ หีบเปิดเลือก อุปกรณ์ ทักษะชนิดเสริมเวล4นะครับ เปิดเลือกได้นะครับ แปลว่าเราสามารถเลือกเลือดไว้เผื่อด้วงได้นะครับ อันนี้ก็คือคุ้มเริ่มคุ้มมาแล้วนะครับ อันนี้เปิดได้เวล5นะครับ เลือกได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ มาเรื่อยๆเราก็ทำมาเรื่อยๆนะครับนี่ครับ เปิดได้เวล6นะครับ เวล6เลยนะครับคุณผู้ชม หายากนะครับ ที่ GM จะเอามา ใส่ในกิจกรรมแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็แถวๆรองรางวัลสุดท้ายนะครับ ได้เลเวล6 2อันเลยนะครับ คุณผู้ชม มันค่อนข้างดีมากเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้หมดเป็นหมื่นผมก็ไม่เสียดายนะครับหมื่นเพชรนะครับ ไม่ใช่หมื่นบาท ถ้าหมื่นบาทผมเสียดายมากนะครับ เอาละครับ ผมก็จะมาบอกวิธีการเล่นคร่าวๆนะครับ ทีมที่ผมใช้ตีก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมก็เป็นบวก3กันเกือบหมดทุกตัวแล้วนะครับ ก็จะใช้โซนิก ยุง เกลวิน โบลอส แล้วก็ จักรพรรดิเด็กนะครับ แต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำว่าเอาโบลอสออกนะครับ แล้วก็ใส่เป็น ซอมบี้แมนมาแทนนะครับ แล้วก็เราก็มาดูว่าเราตีครบทุกด่านหรือยังนะครับ เพราะว่ามันก็จะ ลดโบนัสที่บอส buff ลด buff ลงนะครับ buff ของบอสที่ได้รับนะครับ ผมก็ผ่านหมดแล้วนะครับ ทั้งตึก A B C นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวลืมบอกนะครับ แล้วก็มากดอัพตรงนี้ด้วยนะครับ มันก็จะเพิ่ม damage ให้เราตีบอสแรงขึ้นนะครับ นะครับ200 205%มันจะเพิ่ม5%นะครับ สำหรับ100เพชรนะครับ เราก็ ผมแนะนำให้เอาแค่กิจกรรมนะครับ เอาทำแค่ตามเป้าหมายที่เกมกำหนดมาให้นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มาบอก การเล่นกิจกรรมแล้วก็มาทดสอบ damage โบลอสให้ดูนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ